ก็สวัสดีหลานๆคืนนี้ลุงว่าจะมา ตั้งกล้องบริเวณนี้ นะ ดูว่าบ้านหลังนี้ เห็นไหม เดี๋ยวลุงจะมาตั้งกล้อง ดูว่าคืนนี้ มีอะไรไหมฟังเสียง บรรยากาศแบบไหน มีอะไรดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบ้างไหม นะเรามาดูกัน แล้วมาชมกันโอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูกันรอบๆนะ เป็นที่เก็บของนะ เป็นที่เก็บของเนี่ยไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่หรอก เสียง รีดรีไรนะก็ประมาณนี้ นี่บริเวณ ด้านนี้เป็นทุ่งนา โอเคเดี๋ยวลุงจะเอากล้องมาวางไว้ โอเค นี่ก็ฟ้า เริ่มสมืดแล้ว จะทิ้งไว้ว่าดูคืนนี้ว่า เป็นยังไงบ้าง นี่หลังบ้านนะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคืนนี้ลุงมาดูลาดโลก่อน วันนี้แล้วลุงจะมาคืนพรุ่งนี้โอเค โอเคก็ประมาณนี้ ประมาณนี้